สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ podcast ของครูออนจากเพจ On Art Book เพจเกี่ยวกับการวาดรูปเพื่อให้การวาดการลงสีของเราดีขึ้น และครูจะคอยช่วยให้นักเรียนได้ความรู้สึกของความภาคภูมิใจและกล้าที่จะลงมือทำค่ะ สามารถเข้าไปชมเว็บไซต์ของครูออนได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท on art book ดอท คอม อี พี ที่ ยี่สิบสอง วันนี้ครูขอพูดถึงเรื่องของ ผลงานวาดรูปไม่ได้มีแค่วาดสวยกับวาดไม่สวย เราอาจจะคุ้นชินกับการบอกตัวเองว่าสิ่งที่เราวาดนั้นเนี่ยสวยหรือไม่สวย ดีหรือไม่ดีนะคะ แต่ว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยระดับที่อยู่ตรงกลางที่เราไม่เคยพูดถึงมันเลยเนี่ยมีอยู่จริง แล้วก็คนส่วนใหญ่รวมถึงพวกเราเองนะคะ ก็อยู่ตรงกลางๆเช่นเดียวกัน หากเทียบ หนึ่งถึงสิบ นะคะ เราอาจจะบอกได้ว่าเราให้คะแนนผลงานของเราเท่าไหร่ ก็เหมือนกันกับการพูดว่าดีไม่ดี ซึ่งมันไม่ได้มีแค่สองอย่างนี้ ไม่ได้มีแค่สุดไปทางนึงหรืออีกทางนึงเท่านั้นนะคะ รวมทั้งอย่างที่ครูเคยบอกในบทความก่อนๆด้วยว่า ความสวยหรือไม่สวยของแต่ละคนเนี่ยก็ไม่เหมือนกัน เราไม่สามารถเอามาตรฐานของเรานะคะ ไปให้ใครหรือเอามาตรฐานของใครมาเทียบกับของเราได้ ทุกวันนี้นะคะ ครูออนก็บอกกับนักเรียนในคลาสเรียนวาดรูปออนไลน์ของครูออนอยู่บ่อยครั้งค่ะว่าให้นักเรียนเลือกลงมือวาดรูปหรือลงสีในแบบที่เราชอบเข้าไปด้วยระหว่างที่เรียนวาดเป็นขั้นเป็นตอนกับครูนะคะ เพราะสิ่งที่เราทำได้ในแบบของเรานี่แหละ ที่จะทำให้ผลงานของเราแตกต่างค่ะ แล้วก็สวยในแบบของเราได้ คำพูดที่ว่าสวยในแบบของเราเนี่ย คือถ้าหากว่าพูดแบบขอไปทีเนี่ยก็จะดูเหมือนว่าเป็นการพูดเพื่อให้จบๆไป พูดเพื่อแค่ปลอบใจไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ เอ่อ ก็จะดูแบบไม่ใส่ใจเท่าที่ควรเนาะ แต่ว่าหากพูดด้วยความเข้าใจว่าความสวยของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน เราไม่จำเป็นต้องวาดรูปให้ได้สวยแบบศิลปินคนไหน หรือว่าเราไม่ ไม่จำเป็นต้องวาดรูปให้สวยแบบของครูนะคะ เราวาดสวยในแบบที่มือของเราทำได้เนี่ยแหละดีที่สุดนะคะ หากเราเข้าใจคำพูดนี้ก่อนที่จะพูดหรือคิดจริงๆเนี่ย คำพูดนี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราผลิตผลงานในแบบของเราได้อย่างภาคภูมิใจจริงๆค่ะ ไม่ใช่แค่การวาดรูปนะคะ แต่การทำหรือว่าตัดสินทุกอย่างในชีวิตเนี่ย มันก็จะมีระดับ หนึ่งถึงสิบ เสมอค่ะ การที่คนนึงวาดดีก็ไม่ได้หมายความว่าเราวาดแย่นะคะ การที่คนนึงเขาลงสีได้ดีมากๆ ก็ไม่ได้หมายความว่าเราลงสีได้ห่วยสุดๆนะคะ รวมทั้งระดับของคนคนนั้นก็ไม่สามารถเทียบกับอีกคนได้เช่นกันนะคะ เอ่อ เช่นคนคนนึงเขาฝึกวาดรูปมาเป็นเดือนแล้วเนี่ย เราเพิ่งฝึกไม่กี่วันเอง หรือว่าคนคนนึงเนี่ยมีพื้นฐานเรื่องการลงสีมานานแล้ว อีกคนไม่มีเลยแต่ฝึกมาเป็นปีอะไรแบบนี้ค่ะ คือเราไม่สามารถที่จะเทียบกันได้เพราะว่า เอ่อ จุดเริ่มต้นหรือว่าระหว่างทางของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน ดังนั้นนะคะ เมื่อเราวาดรูปลงสีโดยเฉพาะนักเรียนของครูออนที่เพิ่งเริ่มฝึกมือนะคะ ครูก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ ไม่ใช่แค่เป็นกำลังใจเท่านั้นนะคะ ครูอยากเน้นย้ำอีกทีว่าความสวยความสมบูรณ์เนี่ยมีได้หลากหลายระดับหลายแบบนะคะ คำว่าวาดไม่สวยวาดแย่เนี่ยคือถ้าเป็นไปได้ครูออนก็อยากจะให้นักเรียนตัดคำนี้ออกไปจากใจของเราเลยค่ะ เพราะว่าเราสามารถวาดได้ดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆในสไตล์ของเราได้จริงๆค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟัง อี พี ที่ ยี่สิบสอง ของครูออนมากๆเลยนะคะ หากว่าใครชอบอย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้ครูออนด้วยนะคะ สามารถเข้าไปพูดคุยทักทายกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท On Art Book ดอท คอม รูปดีๆมีได้เพียงแค่เรากล้าที่จะลงมือทำ แล้วพบกันใหม่ค่ะ